สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีลัคนาธนู ราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2023 เนาะนะคะ ขอโทษที่มาช้าด้วยนะคะ ราศีธนูลัคนาธนูดูได้ทั้งแบบไทยแบบตะวันตกเลยนะ เอาที่คุณยึดเป็นหลักเลยนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ ขอพลังงานของคุณและเขาหน่อยค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู Wheel of Fortune Destiny นะคะ Eight of Wands Strength สี่เหรียญ King of Swords พลังงานของ Destiny นะคะ ความรักเหมือนกำลังจะคุยปรับความเข้าใจกันอะไรหรือเปล่านะคะ เหมือนสิ่งต่างๆกำลังจะหวนกลับคืนมาให้ได้คุยปรับความเข้าใจกัน หรือไม่คุณและเขาเนี่ยนะคะ ต่อจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น พลังงานของการที่ห่วงแหนซีเรียสจริงจังนะคะ และการแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันมากขึ้นเนาะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ธาตุลมกุมมิถุนติดตุล แล้วก็ธาตุดินพฤษภมังกรนะคะ ขอความรู้สึกของคุณเวลานี้ที่มีต่อเขา คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา นี่เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ นะ คู่ที่แตกต่างกัน แต่มีความรู้สึกว่ามันไปกันได้ดีนะคะ Victory ชัยชนะ การได้รับการยอมรับ การได้รับชัยชนะนะคะ King of Pentacles 6ถ้วย นี่ไง กลับมาคืนดีกัน กลับมามอบความรู้สึกดีๆเนี่ย เริ่มต้นกันใหม่นะคะ The World ให้ความสำคัญคุณกับคุณมากๆเลย คุณรู้สึกว่าเขาเอาชนะใจคุณได้เลยนะคะ คือเขามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ ดูแลคุณดี ใส่ใจคุณดี เริ่มให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้น เริ่มเห็นคุณมากขึ้น เริ่มเข้าใจคุณมากขึ้น อะไรแบบนั้น หรือคุณก็พยายามถอยห่างออกมา เพื่อให้เขาเริ่มที่จะเป็นฝ่ายให้คุณนั่นเองนะคะ เพราะมันเป็นการที่จักรวาลทำงานเหมือนสถานการณ์สิ่งต่างๆกำลังจะดีขึ้น <coughs> นะคะ ความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณน่ะ เห็นไหม 2เหรียญ คือการกลับมามอบความรักการเติมเต็มนะคะ การเติมเต็ม กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ 4ไม้เท้า <coughs> ดีมากเลยค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ 2ดาบ <coughs> เมจิเชียน ไม่มั่นใจนะ แต่จะทำให้ดีที่สุด เขาจะกลับมานะคะ มอบความรักที่จริงใจให้กับคุณนะคะ หรือเขาจะประคับประคองความรักครั้งนี้ให้ดี เนี่ย ถึงขั้นแต่งงาน ขั้นครองคู่กัน ไม่รู้หรอกมันจะเป็นยังไง มันจะไปในทิศทางไหน แต่ฉันจะทำให้ดีที่สุด ฉันจะทำทุกอย่างทุกวิถีทางนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เหมือนทุ่มอะ ทุ่มเทมากๆอะ นะคะ คุณก็รู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับคุณ เพราะฉะนั้นช่วงนี้จักรวาลทำงานให้ทุกอย่างมันไหลมันโฟล์มากขึ้นนะคะ <coughs> เกิดภาวะความหวง ความซีเรียสจริงจังเกิดขึ้น ความอยากอยู่ด้วยกัน สเตนนะคะ ความอยากอยู่ใกล้กัน อยากแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หวง เพราะฉะนั้นภาวะของความหึงหวงนี่แหละที่จะทำให้ทั้งคู่อยากอยู่ใกล้กัน อยากมอบสิ่งดีๆให้แก่กัน เนาะนะคะ ทั้งคู่คิดเหมือนกันเลยเห็นไหม มอบสิ่งดีๆให้แก่กัน มอบความมั่นคงนะคะ เริ่มต้นใหม่ สวยงามมากๆนะคะ ความคิดความรู้สึกไปในทิศทางเดียวกันมากๆนะคะ ดีงาม <laughs> เพิ่งจะเป็นคลิปแรกหรือเปล่าเนี่ย ที่มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ ฮะ ต้องมาดูกันหน่อยงั้นเดือนกันยายนนี้จะเป็นยังไงนะคะ กันยายนนี้จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น มีเรื่องน่ายินดีอะไรเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีธนู ลัคนาธนูไหมเนาะนะคะ จะได้แต่งงานกันไหมเนาะเนี่ยฮะ ทำไมไพ่มันออกมาดีขนาดนั้นนะคะ ราศีธนูลัคนาธนูนะคะ อัศวินถือดาบค่ะ The Star ราชินีถือไม้ 5ถ้วย 7ไม้เท้า Chariot Hangman 2เหรียญ อู้นี่มันคู่ชัดๆนะคะ ที่มีความรู้สึกและความปรารถนาที่เหมือนกัน รออย่างมีความหวังได้เลยนะคะ นะ สิ่งใดที่ปรารถนา เหมือนเป็นการที่ The Fool นะคะ เป็นความรู้สึกท้าทาย รออย่างมีความหวังได้เลยนะคะ คุณกำลังจะเผชิญกับเรื่องที่น่าตื่นเต้นและท้าทาย เหมือนอยู่ๆก็โผล่มา หน้ามึนกลับมาประมาณนั้นเลยนะ อัศวินถือดาบ Chariot แล้วก็ The Fool นะคะ คนคนนี้อาจจะมาหายๆในชีวิตของคุณก็ได้ แต่อยู่ดีๆก็โผล่มาทำ เหมือนเขา อยากมาทำหน้าที่ของเขาอะ มาทำหน้าที่ของเขา อะไรแบบนั้นน่ะนะคะ เหมือนมีเรื่องที่ต้องเคลียร์กัน นะคะ แล้วก็ healing มีความพยายาม มีความที่จะรักษา นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงในเดือนนี้ นะคะ คือการประคับประคอง การเยียวยารักษาการประคับประคอง การทำในสิ่งที่อีกฝ่ายปรารถนา นะคะ เหมือนปรารถนาสิ่งใดทำอะไรเพื่อกันและกันน่ะ ราชินีถือไม้กับราชาถือไม้เนาะ พยายาม ทำอะไรเพื่อกันและกันนะคะ มันอาจจะมีติดอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ แต่ก็ ทำได้สำเร็จนะ ทำได้สำเร็จนะคะ รออย่างมีความหวังได้เลยนะคะ เหมือนอะไรที่ อยากได้ต้องได้ พยายามไขว่คว้ามา พยายามทำให้ได้ อะไรที่ไม่เคยทำก็เหมือนจะพยายามทำ ประมาณนั้น นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนกันยาเนี่ยก็เหมือนจะถูกเอาอกเอาใจ ตัดกันไม่ขาด ก็พยายามกลับมาคืนดีกัน ทำสิ่ง ที่ดีต่อกันนะคะ เคลียร์กันเยียวยารักษา ฮีลลิ่ง เนาะ ฟ้าว่ามีความรู้สึกประคับประคองให้ความสัมพันธ์นี้มันยังอยู่นะคะ ยังอยู่ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้ต้อง เหนื่อย ต้องเดินทาง ต้องรอ แต่ก็ทำมันสำเร็จนะคะ ทำมันสำเร็จ พอไพ่ออกมาดีมาก ความรู้สึกที่มีต่อกันมันดีมากนะคะ มันมั่นคง มันไม่ได้ไปไหนเลย อยากจะมอบแต่สิ่งดีๆให้แก่กันด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้น นี่แหละ เหมือนถึงเวลาที่ต้องทำแล้ว ถึงเวลาที่ฉันต้องทำแล้วนะคะ อ่ะ นั่นเองนะคะ เอามาดูกันนะว่าข้อความจากเขาถึงคุณ ตอนนี้เขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณ คนที่คุณเกี่ยวข้องด้วยก็อาจจะเป็นคน วัน จันทร์ วันเสาร์ วันพฤหัส วันอาทิตย์นะคะ Magician วันพุธค่ะ เขาพร้อมค่ะ เขาพร้อมแล้ว เขาบอกเขาพร้อมแล้วทุกคน คุณแคร์เขาไหม เขาต้องการคุณ เขาหวาดกลัว คุณยังเห็นฉันเป็นแบบนั้นอยู่ใช่หรือเปล่า เขารักคุณอย่างแน่นอน เขาต้องการเริ่มต้นใหม่ ความสุขเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเขามากๆ คุณคือความสุขนะคะ เขาทำไมต้องการให้คุณดื่ม หรือต้องการให้คุณหลุดพูดอะไรนะคะ ฉันเจ็บมากเลยตอนนี้ อยากให้คุณพูดอะไรสักอย่างนะคะ คือที่ต้องการพื้นที่ในตอนนี้คือเขาเจ็บมากๆ คือเขากลัว เขาต้องการคุณ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขารักคุณแน่ๆ เขาพร้อม แต่เขากลัวว่า เนี่ยถึงได้ถามว่าคุณแคร์เขาไหม คุณยังเห็นเขาเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่านะคะ เป็นคนเดิมอยู่หรือเปล่า แบบที่คุณมองเขาในตอนนั้นน่ะนะคะ เป็นแบบไหน เป็นคนที่แสนดีเหรอ <laughs> นะคุณมองเขาเป็นคนแบบไหนนะคะ เป็นคนรัก เป็นเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า ก็ไม่รู้สินะนะคะ นั่นคือข้อความที่เขาอยากสื่อถึงคุณเนาะนะคะ อ่ะ ไปดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากแนะนำอะไรคุณชาวราศีธนูนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกอยากแนะนำอะไรคุณในเดือนกันยายนนี้คะ Justice นะคะ การตัดสินใจที่เป็นธรรม การตัดสินใจรอจังหวะดีๆ โอกาสดีๆ ความรักนะคะ 10 ไม้เท้า โอเค สเตน ฟ้ามีความรู้สึกว่าพวกคุณเนี่ยนะ ให้ความยุติธรรมแก่กันนะคะ เขากำลังพัฒนาตัวเองและเขาจริงใจกับคุณมากๆเลย เขาพยายามมากๆในความสัมพันธ์นี้ เมตตาเขาหน่อย เมตตาเขาหน่อยนะคะ ประมาณนั้นมันก็สเตนอยู่แล้วในพลังงาน คุณก็เมตตาต่อเขาอยู่แล้วแหละนะคะ โอเค ให้ความยุติธรรมกับเขาหน่อยนะคะ เขาเปลี่ยนตัวเองแล้วเพื่อคุณ และพยายามหนักมากเพื่อคุณนะคะ ดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกอะไร ทำไมจักรวาลเชียร์เขาจัง เพราะเขาคิดดีกับคุณแล้วคู่นี้เป็นคู่กันค่ะนะคะ Like Attract Like ความชอบดึงดูดความชอบมีอะไรนึกคิดชอบในแบบเดียวกันอยู่ ความปรารถนาในตัวกันและกันอยู่นะ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะ แต่ว่ามีการพัฒนาและเติบโตแน่ๆ นะคะ การพัฒนาและเติบโต สถานการณ์ทำให้เกิดการพัฒนาและเติบโตขึ้น โซเมตค่ะ เนื้อคู่นะคะ ไม่มีอะไรหยุดคุณได้ เส้นทางนั้นชัดเจนถ้าคุณต้องการให้เป็น เขาไม่ปล่อยคุณหรอกนะ แต่คุณก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธนะคะ อยู่ที่คุณแหละนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณเส้นทางนั้นชัดเจนถ้าคุณต้องการให้เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ และเป็นคนที่จะไม่ปล่อยคุณด้วย การเพาะปลูกคือการรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินดูแลเอาใจใส่รักษานะคะ เคลียร์พลังงานของคุณ ความเจริญรุ่งเรืองจะปรากฏนะคะ เคลียร์พลังงานมีอะไรเคลียร์กัน อะไรที่ไม่ดีเคลียร์กัน อะไรที่ไม่ดีเอาออกไปเนาะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองกำลังจะเข้ามานะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับทั้งคู่ อยู่กับลมหายใจตัวเอง ซ่อมได้ยังซ่อมอยู่ อยู่กับปัจจุบันขณะนะคะ เดี๋ยวยังเนี่ยหาทางออกได้เนี่ย หนทางพ้นทุกข์ แล้วก็ซ่อมแซมได้ คือตั้งสตินั่นเอง คือการอยู่กับลมหายใจตัวเอง คือการทำสมาธิตั้งสติใจเย็นอะไรแบบนั้น เดี๋ยวก็หาทางออกเจอนะ เดี๋ยวก็หาทางออกได้อยู่ดีอะไรแบบนั้นนะคะ Calling in your soulmate คนนี้เป็นเนื้อคู่ที่คุณอธิษฐานขอพรมาค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเชื่อใจได้เลยนะคะ เชื่อและศรัทธาได้เลยนะคะ ให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ ให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้ได้ค่ะพันธะนะได้รู้จักกัน ได้ค้นพบอะไรหลายอย่างที่เหมือนกัน ไลน์แอดแท็กไลน์ด้วยแหละนะ forgiveness เนี่ย การให้อภัยนะคะ การมอบของขวัญ การได้รับของขวัญ มีเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น ธันวา วันพิเศษอะไรหรือเปล่านะคะ Helpful people การได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่น หรือเขาอาจจะให้เพื่อนช่วยหรือให้คนอื่นช่วยในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ Big Happy Change ความสุขครั้งยิ่งใหญ่มาแล้ว if you believe นะ ความเชื่อของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ความเชื่อสำคัญมากๆ Moving เถอะ เหมือนก้าวไปข้างหน้าด้วยแสงสว่าง ก้าวไปข้างหน้ากันด้วยแสงสว่าง ก้าวไปด้วยกัน นะคะ แสงสว่าง แล้วก็เปิดกว้างด้วย เปิดกว้าง จุดเริ่มต้น เหมือนกำลังจะก้าวไปตาม step นะ มันไปตาม step ของมันนะคะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าเหมือนกำลังเริ่ม ทุกอย่างกำลังเริ่ม การเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ ขั้นตอนการตื่นรู้นะคะ การเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ คุณและเขากำลังตื่นรู้และถูกปลุกนะคะ เพราะฉะนั้นจิตวิญญาณช่วงที่ผ่านมาเนี่ย การเติบโตขึ้นจริงๆนะคะ ไม่ใช่ มันเป็นทั้งภาวะอารมณ์ ความ ใจเย็นมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ฟ้าว่าทำไมมันถึงได้แฮปปี้มีความสุขนะคะ การเจอหนทางพ้นทุกข์ เพราะมันเป็นคู่ที่จะพัฒนาและเติบโตไปด้วยกันนะคะ เชื่อและศรัทธาหน่อยนะคะ สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นถ้าคุณเชื่อและศรัทธานะคะ เฮ้ย เราอธิษฐานขอพรมา คนคนนี้ ฉันเป็นคนไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเลยนะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้มา มันต้องดีสิ ก่อนหน้านี้เป็นยังไงไม่รู้ เฮ้ย ต่อไปมันต้องดีสิ แต่ความรู้สึกที่ทั้งคู่มีต่อกันมันเริ่มดีแล้วนะ เริ่มมีความรู้สึกดีๆ เริ่มอยาก ทำสิ่งดีๆเพื่อกันและกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันจะเริ่มดีแน่ๆ มันจะต้องดีแน่ๆ สิ่งที่คุณควรเชื่อ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ นะ เชื่อมั่นในตัวเองก่อน ทำสมาธิเพื่อขุดลึก Go with the flow อ่ะ healing water นะคะ การให้น้ำบำบัด น้ำบำบัด ไปอยู่ใกล้ๆน้ำ เอาพลังงานไปดึงพลังงานจากน้ำเนาะ ช่วงนี้นะคะ น้ำจะทำให้คุณรู้สึกใจเย็นมากขึ้น สุขุมมากขึ้น หรือภาวะอารมณ์หรืออะไรหลายสิ่งหลายอย่างดีมากขึ้นนะคะ Go with the flow แล้วทำสมาธิเพื่อขุดลึกเนี่ย ฟ้ามีความรู้สึกว่าถ้ายิ่งนิ่งคุณจะรู้อะไรลึกมากขึ้น เรื่องระหว่างคุณและเขามันมีอะไรที่ลึกซึ้งมากๆนะคะ ลึกซึ้งมากๆ บางทียากที่จะอธิบาย เพราะมันเป็นความเป็นคู่เนี่ย แล้วเป็นคู่ทางจิตวิญญาณด้วย นะคะ สำคัญมากๆเลย เพราะฉะนั้นต้องนิ่งอ่ะ จิตต้องนิ่งจริงๆถึงจะรู้นะคะ อยากรู้อะไรให้นิ่งก่อนเลย อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเขานิ่งก่อนเลยนะคะ การรักษาหัวใจ ความเข้มแข็ง แสงสว่างจะนำทาง อย่างที่บอกมันยังซ่อมแซมได้ ฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณและเขายัง รักษาเหมือนจะมาเยียวยารักษาหัวใจกันเลยเนาะ ให้มันเข้มแข็งมากขึ้น แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางจริงๆเนี่ย แสงสว่างนำทางไปตามเส้นทางรักแห่งแสงสว่าง คู่นี้เขาไปกันดีมากเลยนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี เป็นการก้าวไปกันในทิศทางที่ดี เป็นการที่ชวนกันไปในทิศทางที่ดี นะคะ จะพากันทำความดีก็ว่าได้นะคะ จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะ ทำดีต่อกันเนาะ หรือ ทำดี เพื่อคนอื่นได้ด้วย คือเหมือนมาจะพากันไปในทิศทางที่ดีนะคะ ขั้นตอนการเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ มันอาจจะต้อง ดูเหมือนยากลำบากนะ ดูเหมือนยากลำบากนะคะ แต่ถ้าผ่านไปได้บอกเลยว่า ภูมิใจตัวเองจังเลยที่ผ่านจุดนี้มาได้เนี่ย โอ้ดูบ้านหลังใหญ่รออยู่นะคะ บ้านหลังใหญ่ความอบอุ่นใจความสบายใจที่มีกันและกัน ความเหงาความโดดเดี่ยวความอ้างว้างนี่แหละที่ทำให้เห็นทุกอย่างชัดเจน การได้อยู่คนเดียว loneliness นะคะ ได้อยู่คนเดียว ถึงได้เห็นทุกอย่างชัดเจน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลปกป้องคุณค่ะ จริงๆคุณมีเวทมนต์ในตัวนะ รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของคุณก็กินขาดแล้วนะคะ เนี่ยเหมือนคุณเป็นคนที่เซนส์แรงด้วย ช่วงนี้นะ ถ้าอยากรู้อะไรก็ รู้ได้อะนะคะ รู้ได้ด้วยเซนส์และสัญชาตญาณของตัวเอง มีความอยากรู้ มีความปรีชาในการทำนาย ตัวคุณเหมือนคนที่ เซนส์นำทางจริงๆนะคะ ความจริงความชัดเจนแหล่งที่มาการเชื่อมต่อ ความจริงจะปรากฏ อยากรู้อะไรเหมือนจะพยายามดึงคุณให้ไปรู้สิ่งนั้น นะคะ พยายามดึงคุณให้รู้สิ่งนั้น หรือถ้าคุณอยากรู้อาจจะมาเจอ ช่องวันนี้ดูช่องนี้นะคะ เขาดึงคุณให้ไปได้รับรู้ ความจริงจะปรากฏ เพียงแค่คุณบอกว่าคุณอยากรู้สิ่งนี้ คุณก็จะได้รู้เลย จริงๆนะคะ เพราะคุณถูกเหล่านางฟ้าเทพธิดาคอยปกป้องคุณอยู่ คอยปกป้องคุณอยู่ เพราะฉะนั้นวางใจได้เลย คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆ สิ่งที่สำคัญเลยคือเข้มแข็ง การให้อภัย ความเชื่อมั่น นะคะ การเยียวยารักษากันและกัน เริ่มต้นใหม่ที่ดีเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี และนำพากันไปในทิศทางที่ดีนะคะ นั่นเองเนาะดีงามมากเลย สร้างบุญสร้างบารมีด้วยกันนะคะ สุขสว่างในความรัก มีความสุขในความรัก มั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ